สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยาสินีเมธาวรกุลนะคะ หรือเพื่อนๆก็จะเรียกว่าน้องน้อยค่ะ เรียนคณะบริหารธุรกิจ ได้รับคัดเลือกเป็นนิสิตทุนแลกเปลี่ยนภายใต้โครงการ Erasmus ณ มหาวิทยาลัย Politehnica นะคะ ประเทศ Romania ค่ะ ระยะโครงการที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ก็ประมาณ ห้า เดือนค่ะ ตั้งแต่กุมภาจนถึงปลายกรกฎานะคะ คือส่วนตัวเลยก็เป็นคนที่ชอบเที่ยวค่ะ แล้วมีทุนอย่างนี้ออกมาหนูก็แบบรู้สึกว่าเออมันน่าจะเป็นโอกาสมีการได้พูดภาษาแลกเปลี่ยนสื่อสารกับคนต่างชาติมากมายกับเพื่อนต่างประเทศค่ะ ส่วนการเตรียมตัวที่จะไปเรียนต่อตรงนู้นนะคะ ก็จะมีการคอยปรึกษาอาจารย์ที่คอยดูแลโครงการค่ะ ตัวนี้ควรทำยังไงเทียบรายวิชาตรงไหน พวกหนูเนี่ยก็จะเตรียมความมั่นใจการเอาตัวรอดของตัวเองไปที่นู่นด้วยค่ะ ค่ะส่วนการไปเรียนอยู่ตรงนู้นนะคะ นอกจากเรียนแล้วก็เราก็จะไปสถานที่สำคัญของเมืองทิมิโซลาเนาะ ในของมหาวิทยาลัยค่ะแล้วก็จะลองชิมอาหารพื้นเมืองของเขาว่าเป็นยังไงสถานที่ท่องเที่ยวสิ่งแวดล้อมแล้วก็ ไป make friend กับเพื่อนใหม่ค่ะ แล้วก็มีการนำภาษากลับมาที่ไทยเนาะเพื่อไปพัฒนาต่อยอดกับการฝึกงานของหนูเองทางด้านการบริการด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจทุนแลกเปลี่ยนโครงการต่างๆค่ะเพื่อนๆสามารถติดตามทางเพจคณะและอยากให้ทุกคนนะคะกล้าที่จะรับโอกาสไว้ก่อน ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ค่ะ ดีกว่าที่เราจะเสียโอกาสทิ้งไปค่ะ